หน้าฝนเนี่ยทุกคนต้องระวังมากๆนะสำหรับ iPhone น่ะที่โดนน้ำ ถ้า iPhone เนี่ยโดนน้ำอ่ะต้อง แก้ไขยังไง วันนี้จะมาสาธิตให้ทุกคนดูว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถหลบเลี่ยงในการที่จะใช้ iPhone เนี่ยกลางฝนได้ หรือว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วเปียก ออกมา พอเราเข้าที่แห้งเนี่ยต้องทำยังไงกับ iPhone นี้บ้าง ทุกคนอยากรู้ไหมมาสังเกตว่าเวลา iPhone โดนน้ำเนี่ยมันจะรวนมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นอ่ะอย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือ เอาออกจากความชื้นแล้วก็เช็ดให้แห้งเบื้องต้นก่อนเลย ก่อนที่ไปทำขั้นตอนต่อไป เช็ดด้วยอะไรก็ได้ที่มันแห้ง และ ไปดู ทุกคนคงสงสัยว่าน้ำจะเข้าทางไหน 4 จุดที่โอจะบอกเลยว่าเคยซ่อมมาจุดไหนบ้างก็คือ 1 รูลำโพงด้านบนมีFace ID อยู่ 2 คือเครื่องที่เคยแกะหรือซีลเนี่ยกันน้ำน่ะที่เสื่อมสภาพที่ใช้งานมานานแล้ว 3 ก็คือตูดชาร์จนั่นเอง หรือรูลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนด้านล่าง จุดที่ 4 ก็คือถาดซิม น้ำมันชอบไปขังอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นทำความสะอาดยังไงมา อาการเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าน้ำเนี่ยไปขังอยู่ เพราะฉะนั้นอ่ะไดร์เป่าผมเนี่ยที่เป่าอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอเพราะความชื้นเนี่ยมันไปขังอยู่ เพราะฉะนั้นต้องใช้แค่ solvent หรือลอนสันเท่านั้นอย่างอื่นไม่ต้องใช้นี่จุ่มเลย สะบัดสะบัดมันหมาดพอ แล้วก็ขัดไล่ความชื้นออก ไม่ใช่ล้างความสะอาดนะ นี่คือขัดไล่ความชื้นออก ขัดอย่างนี้เลย ทุกรูขัดได้เลย แต่ว่า sensitive มากๆก็คือมีจุดเสียถ้าขัดน้ำยาเข้าไปเยอะๆเนี่ยอาจจะเสียได้ก็คือด้านบน ให้ขัดอย่างนี้ จุ่มปุ๊บหมาดๆแล้วขัดคว่ำเครื่องลงแล้วขัดอย่างนี้ เบื้องต้นนะทำเสร็จปุ๊บเนี่ยให้สังเกตดูว่ากล้องหลังเนี่ยมีไอน้ำเนี่ยขึ้นไหมเกาะไหมแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยตรงรูเนี่ยมีไอน้ำขึ้นไหมเกาะไหมถ้ามีนะ หรือว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะ อย่างเดียวเลยคือเข้าร้านแกะเครื่องทำความสะอาด เพราะว่าเราจะจ่ายเงินอ่ะที่ถูกกว่าแค่ล้างเครื่องอย่างเดียวโอเคไหมชอบไหมชอบกดใจกดติดตามไป